สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะสิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียดนะคะ ดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง ดีหรือไม่ดี เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Page of Cups สามไม้เท้านะคะ Queen of Pentacles Magician อัศวินเหรียญนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆ Relaxing Justice เจ็ดไม้เท้า Chariot สองถ้วยนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ Priority จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข มีกำลังใจมากขึ้นนะในการทำสิ่งต่างๆ อาจจะมีคนช่วยเหลือเรา support เรานะให้ความรู้สึกที่ดีกับเราก็ได้นะมีคนใจดีกับเรามากขึ้นนะคะทำอะไรนะก็ดูจะราบรื่นราบเรียบมีคนคอยอยู่เคียงข้างนะคอยช่วยเหลือคอยรับฟัง อาจจะเป็นคนใกล้ชิดนะคะ เป็นเพื่อนฝูง เป็นคนในครอบครัวของเราก็ได้ หรือเราได้อยู่ในที่ที่เรารู้สึกสบายใจ รู้สึกโล่งใจ แล้วก็มีความสุขนะคะ มีความสุขกับการทำงาน ได้ทำงานที่คุณรักที่คุณชอบนะ บางคนสามารถเดินตามความฝัน ทำความฝันให้เป็นจริงได้นะคะใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะมีลูกน้องนะที่ เก่งนะคะ ทำงานดีสาสามารถที่จะไว้วางใจได้หรือถ้าเป็นคู่รักนะคะที่คบหากันมานานนะแต่งงานกันแล้วก็อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการมีลูกมีบุตรนะเพราะว่าไพ่ Page of Cups ก็เป็นเหมือนอการถือกำเนิดนะคะ หรือการก่อเกิดความรู้สึกดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ รวมถึงการมีชีวิตใหม่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนะก็เป็นราศีที่เปิดหัวมาด้วยความสุข แล้วก็ความสัมพันธ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ แล้วก็เป็นดวงที่จะได้ ก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของหน้าที่การทำงานด้วยนะคะ อาจจะได้ทำงานที่มันท้าทายความสามารถ เป็นงานที่เราอาจจะไม่เคยทำแต่คุณสามารถทำได้ดี บางคนอาจจะกำลังวางแผนเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะกำลังเตรียมตัวเพื่อลุยงาน ในหน้าที่ใหม่ๆก็ได้นะคะ มีความรับผิดชอบที่สูงขึ้นนะหรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะกำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆนะมองหาหุ้นส่วนคู่ค้าใหม่ๆนะคะ ที่จะมาทำให้ธุรกิจเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็มีดวงการเงินที่ดีด้วยนะคะไพ่ Queen of Pentacles เป็นช่วงที่คุณจะหาเงินเก่งนะเงินเข้ามาดีมากๆ ก็มาจากการลงมือทำมาจากการทำงานความขยันหมั่นเพียรด้วยตัวของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าขี้เกียจนี่จบเลยนะดังนั้นถ้าอยากมีเงินมากขึ้นนะคะ อยากสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ก็ขอให้ขยันหมั่นเพียรไว้นะก็จะยิ่งทำให้มีความสำเร็จ แล้วก็เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยนะคะ มีดวงของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณเริ่มต้นทำอยู่นั้นนะคะกำลังจะส่งผลดี มันอาจจะยากในช่วงแรกๆก็อย่าได้ท้อ ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มเรียนรู้กันไป มีปัญหาเกิดขึ้นก็แก้ไขนะคะ ก็จะไปได้ดีกับสิ่งใหม่นั้น บางคนอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนงานเปลี่ยนหน้าที่การทำงานหรือโยกย้ายงานโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่ทำให้เราต้องปรับตัว แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน แล้วคุณก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูด การสื่อสาร การเจรจานะคะ เหมือนเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันดู แย่หรือสถานการณ์คับขันนะเราก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะคะ ใช้คำพูดในการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสพลิกสถานการณ์จากร้ายให้กลายเป็นดีได้ บางทีการแก้ปัญหาเราไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้กำลังนะใช้อารมณ์นะคะ เราใช้คำพูดนะใช้เหตุและผลนี่แหละในการสื่อสารในการแก้ไขปัญหา มันก็จะสามารถลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะแล้วก็ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูด พ่อค้าแม่ค้า รวมถึงงานที่ใช้ไอเดียใช้ความคิดนะคะ งานเกี่ยวกับด้านออกแบบ งานเขียน หรืออาจจะเป็น content creator ก็ได้ งานที่ เกี่ยวกับด้านศิลปะต่างๆช่วงนี้ดีมากๆนะคะก็จะมีผลงานดีมีคนมาชื่นชมชื่นชอบในผลงานของเรานะมาซื้อผลงานทำให้คุณมีชื่อเสียงมากขึ้นรวมถึงได้รับการยอมรับมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็มีดวงการเดินทางที่ดีด้วยนะใครเดินทางช่วงนี้ดีมากๆก็จะเกิดความโชคดีเกิดโชคลาภในระหว่างการเดินทางนะคะเดินทางไปติดต่อเรื่องงานเจรจาไปติดต่อธุรกิจการค้าการขายใดๆจะได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆอะไรที่คุณไปดีลไว้คุยไว้นะคะก็จะได้รับการติดต่อกลับมาอาจจะเป็นลูกค้าเก่าๆนะที่กลับมาเป็นลูกค้าเราอีกครั้งหนึ่งรวมถึงก็จะมีลูกค้าใหม่ๆนะคะที่จะมาอุดหนุนสินค้าแล้วก็บริการของเราทำให้กิจการนะเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือบางท่านอาจจะมีข่าวดีเรื่องของรถคันใหม่ยานพาหนะคันใหม่มีโชคลาภจากรถของคุณก็ได้นะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้นะชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องของการเรียนรู้กับเรื่องใหม่ๆนะคะคุณอาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มในสิ่งที่คุณสนใจเพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงานให้ดีเพิ่มมากขึ้นนะอยากเรียนอะไรเพิ่มสามารถเรียนได้หมดเลยนะคะความรู้มันเป็นสิ่งที่ไม่หนีหายไปไหนอยู่ติดตัวคุณไปตลอดเราก็ใช้ความรู้นี่แหละในการหาเงินในการสร้างความสำเร็จนะคะลงทุนกับการศึกษาไม่มีคำว่าขาดทุนอย่างแน่นอนนะมันก็จะติดตัวเราไปตลอดนะเป็นเป็นสิ่งที่มันจะสร้างอาชีพนะมันจะช่วยสร้างฐานะนะมีความเป็นอยู่ที่มั่นคงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะมีเรื่องให้คุณต้องบุกต้องลุยอยู่บ้างหรืออาจจะมีสถานการณ์ที่ที่คุณต้องต่อสู้หรือต้องปกป้องผลประโยชน์ของตัวคุณก็ได้นะประมาณว่าไม่มีใครจะมาเอาเปรียบคุณได้นะคะนะด้วยบางทีเราอาจจะต้องอาต่อกรกับสิ่งไม่ดีหรือต้องมีการวิ่งเต้นเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จก็ได้นะในบางครั้งเราก็อาจจะต้องพยายามมีความกระตือรือร้นหรือสร้าง passion อะไรใหม่ๆนะคะเวลาที่เจอสิ่งที่ยากสิ่งที่ท้าทายคุณก็สามารถที่จะเอาชนะแล้วก็คว้าความสำเร็จได้หรือใครที่ชีวิตต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขันการต่อสู้นะคะอาจจะเป็นช่วงของการประเมินผลงานการสอบเข้าทำงานสอบเข้าเรียนหรือใครที่เป็นนักกีฬาที่ต้องแข่งขันอยู่บ่อยๆนะช่วงนี้ก็ต้องมีความพยายามมีความใจสู้แล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะเป็นผู้ชนะได้เหรียญได้ถ้วยรางวัลมามากมายรวมถึงได้รับการยอมรับมากขึ้นนะคะจะมีคนยอมรับในตัวคุณ ยอมรับในสิ่งที่คุณทำด้วยนะบางเรื่องอาตอนที่เราทำอาจจะมีคนไม่เห็นด้วย แต่ตอนนี้คุณสามารถที่จะพิสูจน์ได้นะว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำนั้น มันเป็นสิ่งที่ดี มันสามารถสร้างความสำเร็จสร้างความก้าวหน้า จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวคุณ แล้วก็คนรอบข้างเป็นอย่างดีเลยนะคะเนี่ยไพ่ชาริออตขอให้คุณมีความอดทนพยายาม คุณอาจจะเหนื่อยมากกว่าคนอื่นเขา หรือต้องอาอยู่ในท่ามกลางคำพูดดูถูกดูแคลนต่างๆนะก็อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจด้วยนะคะ ก็จงมุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายกับสิ่งที่คุณทำนะก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ แล้วก็มีดวงสดใสในเรื่องของความรักด้วยนะโดยเฉพาะคนโสดนะคะ ใครที่นะโสดมานาน มีเกณฑ์ที่จะหายโสดสูงมากๆ ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเอง ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนที่คุณแอบมองแอบชอบอยู่ก็ได้นะที่เขาคนนั้นก็อาจจะ รู้สึกเดียวกับคุณก็ได้นะคะ รู้สึกดีกับคุณนะเหมือนต่างคนต่างก็มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ได้ดีมากๆ หรือสำหรับคนที่มีแฟนมีคู่รักแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการมอบของขวัญแทนใจ เนื่องในโอกาสพิเศษต่างๆก็ได้นะเป็นการมอบสิ่งดีๆให้กัน ที่มันอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจ มูลค่าราคามันก็อาจจะไม่ได้สูงอะไรมาก แต่มันจะมีคุณค่าทางจิตใจ บางทีความใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้คนรักนะต่างรู้สึกดีต่อกันเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีกุมภ์จะได้เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นนะได้เจอสิ่งที่คุณแสวงหา หรืออะไรที่คุณค้นหา คุณก็กำลังจะ ได้เจอสิ่งนั้นแล้วนะคะ คุณอาจจะค้นพบพรสวรรค์ใหม่ๆนะค้นพบอาชีพที่คุณรู้สึกว่าพอคุณทำแล้ว คุณทำมันออกมาได้ดีนะเหมือนเป็นอาชีพที่มันถูกโฉลกกับเราก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นนักธุรกิจก็อาจจะได้จับธุรกิจที่รู้สึกว่าทำแล้วเฮงทำแล้วปัง สามารถที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนะก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆที่มันเหมาะสม แล้วก็นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณขยันหมั่นเพียรนะพยายามคิดดีทำดีพูดในสิ่งที่ดีไว้นะคะ ชีวิตนะก็จะมีแต่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น อย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องไม่ดีนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายต่างๆนะคะมิฉะนั้นนะจากที่ ชีวิตกำลังมาดีๆ ก็อาจจะตกต่ำมีปัญหาได้นะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะทำในสิ่งที่ถูกที่ควรจะดีกว่านะคะเนี่ยมีไพ่ Judgment ด้วย ขอให้คุณ เชื่อมั่นในการทำดี มีความซื่อสัตย์กับตัวคุณเอง ซื่อสัตย์กับอาชีพของคุณนะคะ เราทำในสิ่งที่ถูกต้องในวันนี้ ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหน สิ่งนั้นมันก็ย่อมถูกต้องเสมอ แล้วก็จะ ทำให้คุณรอดพ้นจากสิ่งไม่ดีนะทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ สิ่งที่คุณทำนะความดีของคุณที่คุณทำนะใครไม่เห็นไม่เป็นไร แต่ตัวเราเห็นตัวเรารู้นะคะ เชื่อเลยว่านะทำดีย่อมได้ดีเสมอ แต่ถ้าทำไม่ดีก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะดังนั้นก็ขอให้ทำความดีไว้จะดีกว่านะคะ ก็หาเวลาไปทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธินะทำสิ่งที่เป็นเป็นการสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเรา แล้วก็มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์คนที่ดีกับเรานะความกตัญญูความรู้จักบุญคุณคนก็จะยิ่งเสริมดวงชะตาให้เราทำอะไรก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้า ไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยชีวิตไม่ตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ